ขบวน สามแปดสี่ นะ สามแปดสี่ ออกจากมักกะสันครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ ห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เรามาอยู่กันที่สถานีมักกะสันครับ ซึ่งในขณะนี้ประแจได้กลับท่าเป็นท่าทางหลีกนะครับ ทางที่สองสถานีมักกะสันนะครับ สถานีข้างเคียง สถานีกรุงเทพ และสถานีคลองตันนะฮะ เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที ขับรถชานเมืองขบวนที่ สามแปดศูนย์ สามแปดศูนย์ จากชุมทางฉะเชิงเทราเข้าสู่สถานีมักกะสันในทางที่สองครับ ขบวน สามแปดศูนย์ ในเที่ยววันนี้จะรอหลีกกับขบวน สองแปดสาม ที่สถานีมักกะสันนะฮะนำโดย เอ็น เค เอฟ หนึ่งสองสองห้า
ผู้โดยสารโปรดทราบค่ะสำหรับเข้าเทียบชานชาลาที่สองนะคะขบวนชานเมืองสามแปดศูนย์ไปทางสถานีกรุงเทพค่ะ ที่สถานีมักกะสันค่ะ
เห็นไฟขบวน
ผู้โดยสารลงจากขบวนรถตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่เตรียมตัวมาถูกต้องครบถ้วนค่ะสำหรับผู้โดยสารมีตั๋วโดยสารเส้นทางสายชุมทางฉะเชิงเทรา
สองแปดสามแล้วนะอยู่ไกลๆนู่นนะ ขบวน สามแปดศูนย์ รออยู่ทางที่สองแล้วนะครับ ขณะนี้ เจ็ดนาฬิกาสิบแปดนาที ขบวน สองแปดสาม สองแปดสาม ปลายทาง บ้านพลูตาหลวง เข้ามักกะสันในทางที่หนึ่งนะ รถหลีกกันนะครับ สี่สี่หนึ่งหก ขบวนที่ สองแปดสาม และขบวนที่ สามแปดศูนย์ ออกจากสถานีมักกะสันครับ ขณะนี้เวลา เจ็ดนาฬิกา ห้าสิบนาทีนะครับ ขบวนรถ ชานเมืองขบวนที่ สามเจ็ดสอง สามเจ็ดสอง จากปราจีนบุรี เข้าสู่สถานีมักกะสันครับ ใช้เป็น จี อี เอ สี่ห้าสามหก ฮะ รถจักรคันโปรดของไอปินนะครับ เนี่ยเข้ามักกะสันนะฮะ ขบวน สามเจ็ดสอง นี้จะพ่วงรถ นั่งชั้น สาม แอร์มาด้วยนะครับ ขบวนนี้ ผู้โดยสารหนาแน่นมากครับนะเนี่ยนะชั้น สาม แอร์ครับ โอ้ยคนแน่นจริงๆ ถึงมักกะสันครับ ขบวน สามเจ็ดสอง จากปราจีนบุรีครับ นี่นะชั้น สาม ติดแอร์ครับ บชสปสิบ ขบวน สามเจ็ดสอง ออกจากมักกะสันครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบค่ะผู้โดยสารมีตั๋วโดยสารเส้นทางจากชุมทางฉะเชิงเทราปราจีนบุรีกบินทร์บุรีรอการโดยสารชานชาลาที่สองค่ะ
ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ สองแปดหนึ่ง สองแปดหนึ่ง ปลายทางกบินทร์บุรี เข้าสู่สถานีมักกะสันครับ ขบวน สองแปดหนึ่ง ในเที่ยวนี้ใช้เป็นรถจักร ฮิตาชินะ ใช้ฮิตาชิเลย สีฟ้าคลาสสิกมากครับ สี่ห้าศูนย์เก้า กำลังเลี้ยวเบี่ยงเข้าทางที่สองมักกะสันนะฮะ โอ้โห ใช้ฮิตาชิเลยนะ โอ้โห สุดยอด โอ้ รถเขียวๆเยอะเลยนะ ปิดท้ายด้วยสีแดงหนึ่งคันนี้ถ้าคันสุดท้าย เปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเขียวนะ ริ้วจะเขียวล้วนทั้งขบวนเลย
ผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้สถานีมักกะสันค่ะเข้าเทียบชานชาลาที่สองขบวนรถสองแปดหนึ่งไปทางสถานีกบินทร์บุรีค่ะ ผู้โดยสารมีตั๋วโดยสารเส้นทางจากชุมทางฉะเชิงเทราปราจีนบุรีกบินทร์บุรีขึ้นสถานีด้านบนขบวนจอดเทียบชานชาลาที่สอง สำหรับผู้โดยสารมีตั๋วโดยสารเส้นทางกรุงเทพรอการโดยสารชานชาลาที่หนึ่งค่ะ
ฮิตาชิ สี่ห้าศูนย์เก้า ครับ อิตาชิ สี่ห้าศูนย์เก้า นะครับ กับขบวน สองแปดหนึ่ง รอหลีกขบวน สามแปดแปด นะครับ ที่สถานีมักกะสันก่อน แหม ริ้วขบวนนี่สวยงามดีจริงๆนะ เสียดายคันสุดท้ายไม่ใช่สีเขียวนะ โอ้โห รอขบวน สามแปดแปด นะฮะ ขณะนี้เวลา แปดนาฬิกายี่สิบห้านาที ขับรถชานเมืองขบวนที่ สามแปดแปด สามแปดแปด จากชุมทางฉะเชิงเทรา การขบวนเข้าสู่สถานีมักกะสันในทางที่หนึ่งนะครับ โดยมีขบวน สองแปดหนึ่ง สองแปดหนึ่ง รอหลีกอยู่ทางที่สองนะครับ จี เค สี่ศูนย์สี่สี่ สามแปดแปด ถึงแล้วนะ เดี๋ยวปล่อย สองแปดหนึ่ง นะ ตอนนี้ สองแปดหนึ่ง ออกแล้วครับ ขบวน สองแปดหนึ่ง ออกมักกะสันในทางที่สองไปแล้วครับ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะ ขบวน หกสามสาม โรงกลั่นน้ำมันบางจากสถานีแม่น้ำไปทางสถานีบึงพระ ผ่านมักกะสันครับ หกสามสามผ่าน ซุ้มกั้นหลังสถานีมักกะสันนะปล่อยครับปล่อย ขณะนี้เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบหกนาทีขบวนรถธรรมดาขบวนที่ สองเจ็ดแปด สองเจ็ดแปด จากกบินทร์บุรี เข้าสู่สถานีมักกะสันในทางที่หนึ่งครับ อัลสตอม สี่สามศูนย์เจ็ด สองเจ็ดแปดนะฮะมักกะสันตอนนี้ปล่อยครับปล่อย เก้านาฬิกาห้าสิบแปดนาทีครับ ออกมักกะสันไปแล้วครับ ขบวน สองเจ็ดแปด ครับ จากกบินทร์บุรี วันนี้นี่เมฆเต็มเลยนะฮะ แสงแดดแทบไม่มีเลย ตอนนี้สัญญาณ ที่กั้นนะฮะ ดังขึ้นอีกแล้วนะครับ ของคานกั้นฝั่ง หลังสถานีรถไฟมักกะสันนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตอนนี้มีการแขวนห่วงทางสะดวก เดี๋ยวจะมีขบวนรถสินค้าวิ่งเข้านะครับ คุณเห็นรถมาแล้วนะ รถสินค้าขบวนที่ หกสามสอง หกสามสอง จากบึงพระ ปลายทางสถานีแม่น้ำนะ หายากมากนะครับที่จะวิ่ง รับห่วงนะครับ รับห่วง ท้ายดีครับ สุดยอดเลยนะ วันนี้ได้เห็นทั้ง หก สามสาม หกสามสอง เลยนะ รถธรรมดาขบวนที่ สองแปดศูนย์ สองแปดศูนย์ จากด่านพรมแดนบ้านคลองลึก ไปทางกรุงเทพหัวลำโพงเข้ามักกะสันครับ ฝนหยุดตกแล้วนะครับ หนึ่งสองสามห้า
ผู้โดยสารโปรดทราบค่ะเข้าเทียบชานชาลาที่หนึ่งขบวนรถขบวนที่ สองแปดศูนย์ไปทางสถานีกรุงเทพสถานีมักกะสันค่ะ ผู้โดยสารลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่ติดตัวมาถูกต้องครบถ้วนด้วยนะคะ ออกจากสถานีค่ะรับส่งผู้โดยสารปลายทางไทยออกจากสถานีกรุงเทพสถานีปลายทาง
ปล่อย ปล่อย สองแปดศูนย์ นะครับ สองแปดศูนย์ จอดอยู่ทางที่หนึ่งออกจากมักกะสันครับ ไปแล้วครับ ขบวน สองแปดศูนย์ ครับ เราอยู่ที่สถานีมักกะสันนะครับ ขณะนี้ขบวนพิเศษชานเมืองขบวนที่ สามแปดเก้า สามแปดเก้า ไปทางชุมทางฉะเชิงเทรา เข้ามักกะสันครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ แอร์ด้วยนะฮะ
ผู้โดยสารโปรดทราบค่ะผู้โดยสารโดยสารเพื่อการค้า ชุมทางฉะเชิงเทราค่ะ ผู้โดยสารที่นั่งบนขบวนจอดเทียบสถา